ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับอ่าหลังจากนะครับ อ่าเรามาอ่านะครับพักผ่อน อ่าที่ อ่าหาด คำสมบูรณ์นะครับบึงของหลงนะครับ ตอนนี้เราก็ นะครับจะเดินทางกลับนะครับ อ่านะครับ
โทรศัพท์ใครของพ่อเหรอ โทรศัพท์ใครโทรศัพท์ใคร
เอามาเลยเอามาเลยยังกินไม่หมด
โทรศัพท์ใคร
ครับแล้วก็ นะครับเดินทางกลับนะครับตอนนี้ นี่นะครับ
พี่สาวไปไหมพี่สาวไม่รู้นะพี่สาวกลัวจะตาย พี่สาวเล่นบ่อยพี่สาวไปทะเลบ่อย อันนี้ขนาดไปลงน้ำนะ จ้า ขอบคุณเจ้า
รักกันนะจ๊ะเรารักกันด้วยจ้ะเด้อ
ขออนุญาตถ่ายนะคะแม่ค้านะคะร้านนี้นะคะร้านนะคะ แม่ประนอม
ปลาเผา
จ้า ขอบคุณเด้อ
เจ็ตสกีก็ใช่แล้วนั่น
ใช่หมดเจ็ตสกีก็ใช่หมดเหรอ
ใช่
เรียกผมพี่
อ๋อ ได้ค่ะ
ไม่เคยได้ยินเลยบอก
เรียกพี่ยังไหว
โอ้โห
แล้วได้ยินเป็นไง
เรียกพี่จิม
ไม่ลงเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย เรียกพี่ได้ไหม เรียกทีไรจะให้กินขนมหมื่นห้าคุณย่าก็มาแต่คุณย่าอยู่โน่น
ถ้าไม่มี เอฟ ซี งานมันก็ไม่สำเร็จลุล่วง ตอนนี้จะขึ้นรถ
เอฟ ซี มาถึงน้องบุญถิ่นไม่กล้าขึ้นแต่นางดูอ่ะ นางบอกว่าอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนที่เขาจะเทนี่แหละ พี่หอมมาน้องดา
ไม่เคยได้เล่น
ไม่เคยเล่นน้องดาเลยเคยเล่นไหมเล่นอะไรเล่นลงอ่ะพี่น้องดาลงไหม
นะครับตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับนะครับอันนี้ก็ เป็น หาดนะครับ เป็นหาดคำสมบูรณ์ บึงของหลง นะครับบึงของหลง นะบึงของหลงนะครับ อันนี้เป็นขาบคำสมบูรณ์
นี่ เดี๋ยวเบิ่งโทรศัพท์ผมมีตัวไหนของกลาง
ครับตัวนี้เราก็จะเดินทางกลับนะครับ จำปาดง
เอามาขึ้นไปแล้วใคร
เหลือ
ฮะ มาขึ้นไปแล้วใคร
ไปนุ มากับไผ
นุ
มากับรีวิวก็ไปเจอ
ไปคนได้ป่ะ ไปแล้วนุก็ได้นุ
เออเพราะว่า อาจารย์เอ็มเราสิเมื่อเมื่อเลยเมื่ออุดร เออแล้วเมื่ออุดร
พอ พอไกลไปไหนห้าสิบโลหกสิบโล
ลัดแล่นๆไปหนึ่งเขาอ่อนละ
อ๋อคือนานมากเลยเธอ
ครับตอนนี้
เราแล้วนะครับเราก็
ครับตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับ
กิโลนะครับผมในการเดินทางแป๊บเดียวก็ถึงครับโอ้เก่ง มาในไฟด้วย
นี่ก็ อ่านี่ก็เป็น หาดคำสมบูรณ์ หลังจากนี้เราก็จะเดินทางกลับ นะครับไปที่จำปาดงเหนือนะครับจำปาดงเหนือ จำปาดงเหนือ นะครับจำปาดงเหนือตอนนี้ก็ยังเรือรถลุงนะครับ รอรถลุงอยู่นะครับตอนนี้ นะครับกำลังจะไปนะครับตัวนี้